สำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ดวงความรักตั้งแต่ สิบห้า มีนาจนถึง สิบสี่ เมษายนนะครับอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาแวะเวียนดูกันนะครับสำหรับคนโสดก่อนนะ คนโสดเขาบอกโอ้ อาจจะเหนื่อยใจในเรื่องของความรักหน่อยเขาบอกว่าแหมเรื่องของการ มีความรักเนี่ยมันก็ต้องการเป็นเรื่องของการใช้เงินนำนะเออเริ่มต้นด้วยการใช้เงินนำเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะสู้ดีในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ บางทีเป็นในเรื่องของการที่ เราทุ่มเทจนเกินไปนะจนลืมที่จะคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นกลายเป็นว่าตัวเราเองทุกข์ตัวเราเองเหนื่อยตัวเราเองเศร้าตัวเราเองโศกนะครับอันเนี้ยไม่ค่อยเหมาะ นะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับแนะนำว่าถ้าว่ามันมีความรักนะหรือว่าอะไรเงี้ยให้ให้ผู้ใหญ่เขาช่วยดูนะครับหรือว่าเอ่อหรือให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาแนะแนวแนะนำเนี่ยนะบางทีเราอาจจะแบบ แหมรักจนแบบไม่ลืมหูลืมตานะอันนี้มันก็น่าน่าคิดอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะคนโสดไปแล้วนะมาดูคนที่มีคู่บ้างนะครับคนที่มีคู่เป็นอย่างไรบ้างคนที่มีคู่เนี่ยก็ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับนะมันจะเหมือนอะไรมีการงัดข้อกันนะครับความคิดเห็นไม่ตรงกันนี่ก็อีกเหมือนกันนะเออตอนรักเนี่ยไม่ต้องไปสนใจผู้ใหญ่นะตอนมีปัญหาเนี่ยให้ผู้ใหญ่มาเคลียร์นะเออนะต้องบอกว่าใจเย็นๆนะครับไม่งั้นเนี่ยนะตัวเราเองเนี่ยมันจะติดในเรื่องของบ่วงนะปัญหานะหาทางออกไม่เจอหาทางแก้ไม่เจอนะตัวเราเองก็จะกลายเป็นคนที่มานั่งทุกข์มานั่งเหนื่อยมานั่งเศร้ามานั่งแซดนะครับเนี่ยก็คือปัญหาของคุณนะครับก็ค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์กันไปว่ากันอย่างนั้นเนาะนะเป็นกำลังใจให้นะครับเดือนเดียวก็แป๊บๆเดี๋ยวก็หมดเนาะ